สวัสดีค่ะ พบกับครูชุติมาพร ชาแนล เช่นเคยนะคะ วันนี้มีเรื่องเล่าเมาท์มอยหลายเรื่องหลายประเด็นนะคะ เมื่อวานนี้โอ้โหน้องอุ๋งอิ๋งนะคะเขาเรียกว่าวิ่งสองงานเลยนะคะ งานรอบเย็นและก็งานประจำพูดอย่างนี้ก็ว่าได้นะคะ วันนี้นะคะครูชูมีเรื่องเล่าอะไรเล่าเลยเล่าเลยอ๋อเมื่อวานนี้น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ไปเป็นแขกรับเชิญเกี่ยวกับมินิคอนเสิร์ตนะคะ ของเถ้าแก่น้อยสาหร่ายนะคะ โอ้โหผู้คนนะคะ เต็มเลยนะคะ แต่เขาเรียกว่าเต็มแถวห้างเลยนะคะ เมื่อคืนนี้ที่อุดรนะคะ ตอนหัวค่ำนะคะ ที่อุดรคนมากมายเลยนะคะ ให้การต้อนรับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วก็อะไรครูชูครูชูก็มีเรื่องเล่าไงเรื่องเล่าเมาส์มอยหลายเรื่องหลายประเด็นเลยนะคะ ในขณะที่น้องนะคะเขาเรียกว่าเปิดใช่ไหมคะเถ้าแก่น้อยก็แนะนำผู้หลักผู้ใหญ่ของเถ้าแก่น้อยนะคะ จากนั้นนะคะก็เล่นมินิคอนเสิร์ตนะคะมินิคอนเสิร์ตนะคะเป็นแขกรับเชิญของเถ้าแก่น้อยสาหร่ายนะคะ ก็มีการจับรางวัลขึ้นมานะคะ และในขณะที่จับรางวัลให้กับพ่อพ่อแม่แม่แล้วก็มีการแจกของแจกรางวัลมากมายเลยนะคะ ในขณะนั้นนะคะ น้องก็พูดขึ้นมาว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ พูดขึ้นมาว่าอะไรคุณชุอยากรู้อยากรู้เร็วพูดเร็วพูดเร็วนะคะอ๋อเรื่องมีอยู่ว่า พ่อแม่พ่อพ่อแม่แม่จะไปงานกันไหมคืนนี้นะคะ หมายถึงว่าน้องอุ๋งอิ๋งอ่ะชวนพ่อพ่อแม่แม่นะคะ ที่อยู่ในงานมินิคอนเสิร์ตที่อุดรนะคะ บอกว่าจะตามอีหลาไปงานไหมอะไรคุณชุอะไรคุณชุจะพูดถึงอะไรฟังให้ดีนะคะ เตรียมปากกามาจดนะคะ เตรียมปากกามาจดเลยค่ะ น้องบอกว่าพ่อพ่อแม่แม่จะตามอีหลาไปงานที่หนองบัวลำพูไหมแค่เจ็ดสิบกิโลเองนะคะ แค่เจ็ดสิบกิโลเองนะคะ นี่แหละค่ะครูชุก็มาเม้าท์มอยให้ฟังนะคะ แล้วก็นะคะ บรรดาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็ถามว่าอีลาเลขอะไรเลขอะไรนะคะ น้องก็บอกว่าไม่บอกหรอกไปถามพ่อโจก็แล้วกันนะคะ ไปถามพ่อโจ เดี๋ยวถ้าอีลาพูดขึ้นมานะคะ ไม่ถูกใช่ไหมก็จะเอาแบบว่าพูดง่ายๆว่าเอาขวดน้ำเอาอะไรมาปาน้องอุ๋งอิ๋งนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะ ก็บอกแล้วว่าน้องอุ๋งอิ๋งอ่ะไม่ได้มาบอกหวย ไม่ได้มาบอกตัวเลขนะคะ แต่พ่อพ่อแม่แม่น่ะเอาไปตีความหมายกันเองนะคะครูชูก็มาเม้าท์มอยมาเล่าให้ฟัง เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม น้องไม่ได้มาบอกหวยนะคะ แต่น้องพูดว่า จากตรงนี้ไปนะคะ ไปที่หนองบัวลำพูแค่เจ็ดสิบกิโล น้องพูดแค่นี้นะคะ หลังจากนั้นแล้วครูชุ หลังจากนั้นนะคะ น้องก็ไปจับรางวัลนะคะ จับรางวัล จับรางวัลอะไร โอ้ ตอนแรกนะคะ จับรางวัลอันที่หนึ่งใช่ไหมคะที่หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณชุรอแป๊บรอแป๊บนะคุณชุจำไม่ได้นะคะโอ้โหมีเลขเด็ดรอคุณชุแป๊บนะคะ เออขอสมุดหน่อยดิเร็วเร็วเร็วขอสมุดหน่อย มาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วเตรียมปากกาไปแล้วใช่ไหมคะโอ้ยคุณชูลืมค่ะคุณชูลืมนะคะจะบอกแล้วก็ลืมนะคะครั้งแรกเลยนะคะอันนี้คือจับรางวัลใหญ่ใช่ไหมคะจับรางวัลใหญ่ขึ้นมานะคะในกล่องนะคะจับรางวัลใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ให้พิธีกรนะคะน้องก็ยื่นให้พิธีกรนะคะขานหมายเลขผู้ที่โชคดีนะคะเป็นรางวัลเงินสดนะคะจับได้นะคะศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ด นะคะ แล้วก็อะไรคุณชุอ๋อแล้วก็จับอีกค่ะจับเป็นรางวัลครั้งที่สองแต่เป็นเงินสดนะคะอันนี้น้องอุ๋งอิ๋งอ่านเองนะคะอันนี้นะคะอันนี้แหละค่ะเอาปากกาเตรียมจดเลยนะคะอันนี้คือน้องอุ๋งอิ๋งจับเองนะคะแล้วก็ประกาศเองเลยนะคะน้องบอกว่า ศูนย์ สอง แปด เก้า นะคะศูนย์ สอง แปด เก้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยนะคะแล้วก็ได้ยินพ่อพ่อแม่แม่ในงานพูดว่านะคะ โอ้โหเลขสองแปด สองแปดก็วันที่ยี่สิบแปดของอีหลาจะออกซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะสาวสำน้อยคอยฮักนะคะสาวสำน้อยคอยฮักนะคะโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นนะคะในวันที่ยี่สิบแปดเวลาเวลาก็คือ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ ไงคะ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ นะคะอันนี้ไม่ได้มาบอกหวยอันนี้ไม่ได้มาใบ้หวยนะคะเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครูชุมาเล่าให้ฟังว่าน้องไปรายการนะคะเป็นแขกรับเชิญมินิคอนเสิร์ตและน้องได้จับรางวัลนะคะหางบัตรให้กับผู้โชคดีนะคะแล้วอันนี้น้องจับขึ้นมาเองแล้วก็พูดขึ้นมาเองนะคะว่าในเบอร์นะคะให้กับผู้โชคดีว่า ศูนย์ สอง แปด เก้า นะคะและหลังจากนั้นพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็พูดขึ้นมาว่าโอ้ เลขสองแปดก็คือน้องนะคะวันที่ยี่สิบแปดนี้เพลงใหม่ล่าสุดสาวสำน้อยคอยฮักใช่ไหมคะแล้วก็เลขศูนย์กับเก้าก็บอกว่าคือเวลา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ คือเก้าโมงเช้านะคะนี่แหละค่ะครูชุก็มาเม้าท์มอยให้ฟังนะคะว่าเป็นมาอย่างไรบ้างนะคะ และเมื่อคืนนี้โอ้โห น้องไปทำการแสดงที่หนองบัวลำพูนะคะ ผู้คนให้การต้อนรับมากมายเลยนะคะ ดูแล้วประมาณเกือบ สองหมื่น เลยค่ะ สองหมื่น ท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาดูนะคะ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่เต็มร้านวัดเลยค่ะ คนมากมายเลยนะคะ เพื่อที่จะมาดูนะคะ และได้ยินคนในนั้นพูดว่าสงสัยจะมาหมดทั้งตำบล ทั้งตำบลทั้งอำเภอเลยนะคะ โอ้โห ผู้คนนะคะ ดูได้บรรจุผู้คนในนั้นนะคะ ในลานวัดน่ะประมาณ สองหมื่น กว่าคนเลยนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ อายะเลยนะคะ ก็ไม่แพ้หน้านะคะ วงสองเหมือนกันค่ะ วงสองเมื่อคืนนี้ทัวร์กทมนะคะ บอสโจก็ไปคุมวงสองใช่ไหมคะ ผู้คนก็อายะเช่นเดียวกันนะคะ วงหนึ่งลูกสาว ลูกสาวอุ๋งอิ๋งนะคะ วงสองบอสโจนะคะ ในสาวน้อยลำเพลินโชว์ ผู้คนก็มากมายเช่นเดียวกันนะคะ ครูชุก็มาเม้าท์มอยความเคลื่อนไหวต่างๆให้ฟังนะคะ ว่ามีความเป็นมาอย่างไรบ้างนะคะ เนี่ยแหละค่ะ โอ้โหนะคะ จดทันไหมคะ จดทันไหมคะ ครูชุก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ไม่ได้มาบอกหวย ไม่ได้มาบอกตัวเลข แต่มาเล่าเล่าว่าน้องอุ๋งอิ๋งได้ทำอะไรบ้างเมื่อวานนี้นะคะ นี่แหละค่ะ คือความเป็นมาเป็นไปนะคะ ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ แล้วก็อย่าลืม โอ้ยหมดเวลาอีกแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับครูชุด้วยนะคะ เดี๋ยวครูชุก็จะตามติดเกาะติดสถานการณ์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้ฟังนะคะ ว่าน้องไปที่ไหนบ้าง น้องไปทำการแสดงที่ไหนบ้างนะคะ ก็ไปเป็นกำลังแรงใจให้กับอีลาอุ้งอิงได้นะคะ แล้วก็ของบอสโจยมนินทร์ทั้งวงหนึ่งวงสอง และวันที่ ยี่สิบแปด นี้เจอกันสาวสำน้อยคอยฮักนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ